สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้หมอลำเดชาน้อยพาท่านมาชม พิธียก ธงชัยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ พิธียกธงชัยนะครับบุญมหาชาตินะครับ บุญมหาชาตินะครับพี่น้องทุกคนนะครับ พี่น้องของเรานะครับร่วมอกร่วมใจกัน ร่วมอกร่วมใจกันนะครับพี่น้องครับ เอาพี่น้อง เอาเด้อ เอาเด้อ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  ตอนนี้พี่น้อง บ้านพายุอำเภอพายุของเรากำลังพร้อมอกพร้อมใจกันยกธงชัยนะครับพี่น้องครับ ท่านมายกธงชัยกันนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ พี่น้องของเราก็พร้อมอกพร้อมใจกัน ความสามัคคีครับพี่น้องครับความสามัคคีของ พี่น้องบ้านพายุอำเภอพายุของเรานะครับ นี่ครับ ยกธงชัยกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นประเพณี อีสาน ได้จัดบุญพระเวสสันดรนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลิฟๆให้หมอลำเดชาน้อยพอได้มีกำลังใจสร้างคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ เดชา อุบล นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ พี่น้องของเรา ร่วมอกร่วมใจครับพี่น้องครับร่วมอกร่วมใจ ยกธงชัยครับพี่น้อง ก่อนที่จะจัดงานพระเวสสันดรนะครับ ขึ้นแล้วนะครับขึ้นสู่ยอดเสาแล้วครับพี่น้อง
พี่น้องเข้ากับขบวน เริ่ม
ขึ้นสู่ยอดเสาอย่างสวยงามครับท่านผู้ชม
บริเวณวัดของเรานะครับ